ส่วนที่แพร่คุณผู้ชมฮะพ่อตาปืนดุคว้าปืนมายิงลูกเขยกลางงานศพเมียของตัวเอง คือคุณผู้ชมฮะ เป็นการจัดงานศพและเพิ่งจะฌาปนกิจเมียของตัวเองไปช่วงบ่าย ปรากฏแกเกิดอาการเครียดแกไปคว้าปืนมาแล้วเอามาจ่อยิงลูกเขยลูกเขยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล มันเกิดอะไรขึ้น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลวังธงอำเภอเมืองแพร่คุณเพลินเล่าเหตุการณ์บอกว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ย น่าจะเครียดครับคือภรรยาตัวเองเสียชีวิตไปเพิ่งจะฌาปนกิจช่วงบ่ายอย่างที่บอก ทีนี้มันมีปัญหามาโดยตลอดอยู่แล้วสืบเนื่องจากตัวพ่อตาเนี่ยไม่ชอบลูกเขยซึ่งเป็นคนต่างถิ่นอยากให้ลูกสาวเนี่ยได้อยู่กินกับลูกเขยหรือว่าคนรักที่เป็นคนในท้องถิ่นเดียวกันได้ไหมไม่ชอบคนต่างถิ่นไม่ชอบลูกเขยคนนี้ เกิดอาการเครียดจัดอยู่ดีๆกลางงานเลยนะฮะ เดินถือปืนออกมาแล้วพอยิงยิงเสร็จไม่ได้ไปไหนนะฮะยืนอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านก็พาไปสงบสติอารมณ์ แล้วก็มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ พ่อตาปืนดุครับ